Devil May Cry.
5 มิถุนายน เวลา 9:56 นาที เฮ้ย
Guess there's no point thinking about it.
เดาว่าตรงนี้น่าจะมีจุดสำคัญแน่ๆ โอ้โห นี่ก็ขับมาได้ถูกสถานการณ์เหมือนกันครับ โอ้โห อีกนิดเดียวจะชนเลยนะเนี่ย โอ้ย ตกใจ ตกใจ
Perfect timing. Now we're starting to act like a team.
เป็นเวลาที่ ยอดเยี่ยมมากเลย
Ew.
เริ่มต้นได้ดี นี่
You like flirting with me? Knock it off.
นายชอบหรือเปล่าล่ะ
Get in the car.
ขึ้นรถมาเหอะ เกือบชนเพื่อนตัวเองยังไม่รู้สึกอะไรเลยครับแม่
Oh my God.
โอ้ my god เกือบแล้วเก็บอาการครับแม่ เอาละครับ สวัสดีวัยรุ่นติดเกมทุกท่านนะครับผม อยู่กับผม GG-GAMER นะครับ กับเกม Devil May Cry ภาค 5 part ที่ 7 ครับผม โอเคครับ ไม่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ เราไปกันต่อเลย
Well,
โอ
no point in turning back now.
้ ไม่มีจุดให้ออกมาแล้วสิ
Not that that was ever an option.
นี่ไม่ใช่อะไรที่มี ทางเลือกนะ
Time for some payback.
ได้เวลาเดินหน้าต่อละ
All right.
เอาละ
Just you wait, you big bastard.
ฉัน แค่รอ
I'll drag you all the way down here.
ไอ้เจ้ายักษ์ใหญ่นั่นตรงเข้ามา เราเข้ามาในรากไม้อันใหญ่เลยใช่ไหมเนี่ยคุณผู้ชม ผมว่าน่าจะใช่นะ ฟันก่อนเลยครับ เห็นอะไรแดงๆไม่ได้ครับ ต้องฟันครับผม โอ้โห มาถึงก็สู้เลย อะไรวะเนี่ย
Is that?
นี่มันอะไรกันเนี่ย เลวร้ายเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้ลูกกระจอก ไอ้ลูกกระจอก ตายซะ อยู่ไกลเหรอ อยู่ไกล เดี๋ยวเปลี่ยนกระสุนแป๊บ นี่ไง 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 ตายไหม โอเค มีอะไรให้เก็บแถวนี้ไหม มีแต่เลดออฟครับ รวยเลยทีนี้ ผม 38,000 แล้วครับเงิน ไปกันต่อ โอ้มีแต่มดตูดแดงเต็มไปหมดเลยครับ ไปไหนละ อีกตัวนึงไปไหนละ หลบเหรอ โอ้ว่าวครับ แหม ฟันว่าว พลาดไปนิดเดียวเอง ไปเดินหน้าต่อ เจอลานกว้างครับ ชาร์จดาบรอเลยทางนี้ มานี่สิของเวียงหน่อยอุ๊ย เวียงไปโดนตัวมันแขนขาดเลย ไป นี่ไง อย่านอนถ้านอนแล้วพี่จะสับไอ้น้อง อี หลบทำไมหลบทำไมมันไม่เข้าจังหวะ เก่งเหรอ ขึ้นไปข้างบน อี นี่ล่ะนี่ไงล่ะ นี่ยิงยิง ยิงยิงยิงซะยิงยิง อย่านอนพี่บอกแล้วพี่จะสับ ประตูมาน้อยไปหรือเปล่าครับเนี่ย
Never stood a chance.
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรให้เก็บด้วยครับ ไปกันต่อ เก็บเลือดก่อน กันเหนียวครับกันไม่ดีกว่าแก้ครับ แก้แล้วเดี๋ยวจะแก้ไม่ทันครับ โอ้โหต้องปีนขึ้นไปข้างบนฮะ แต่เรา จะไปยังไง
Guess that's my ride.
ฉันเดาว่าต้องขี่นี่ขึ้นไปแน่ๆเลย โอเคเก็บแขนก่อน ฉากแบบนี้ครับเหมือนในท้องปลาวาฬของภาค3เลยครับ ไป รอลิฟต์เอื่อยเลยครับ เก็บแขนอีกทีตุนไว้ แล้วก็เลดออฟครับ มารอจังหวะแล้วก็กระโดดไป ที่หมายครับ ไป วิเลดออฟใช่ไหมเมื่อกี้เนี้ย ไปดีกว่าครับอย่าย้อนไปเก็บเลยเดี๋ยวจะตกลงไปข้างล่างครับ เอา ยิงยิงข้างบนมีอะไรขึ้นไปดูโอ้โหต้อง โอเค อันนี้รู้เรื่องแล้วไป ยิง ไป ยิงทันไหม เอาโอ้โหว้าวครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ยิง ไป โอ้โห ดันไปเลงไอ้ตัวนั้นอีกครับ ยิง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  ย้อนกลับไปได้ไหม ไม่ได้ครับเราเห็นเลดออฟแล้วเราจะปล่อยไม่ได้ ไปปีน โอ้โหตัวนี้มาอีกไปดีกว่าครับเสียเวลา คงจะมีให้เก็บอีกถมถืดครับ จะผุดขึ้นมาทำไม มันทำให้ล็อกเป้าลำบาก Bloodstream ครับ น่าจะเป็นทางผ่านไปสู่ ฟิลฟอร์ดครับ เป็น transporting โอเค น่าจะเป็นเหมือนจุด warp แน่ๆ ครับ
Where does this go?
ไอ้เจ้านี่จะพาเราไปไหนนะ มาดูรอบๆครับ มีอะไรเก็บไหมนี่ไง มีแขนครับ ไปเลย เปิด warp เข้าไป มุดเข้าไปเลยครับ นี่ไงจริงๆด้วยครับคุณผู้ชม โอ้ยอย่างกับ roller coaster ครับ โอ้ยตกลงมาพร้อมเลือดครับ
Man, got blood all over.
อี นี่ฉันได้เลือดมา เหรอเนี่ย
Better be a shower in here.
โอ้ยอยากจะอาบน้ำเลยครับแหม nero บอกผมอยากจะอาบน้ำเลยอี ตัวแดงเถือกเลยครับ เลือดอะไรก็ไม่รู้ครับ อีฝันซะ มีอะไรเก็บไหมข้างบนไม่มีไปกันต่อ วิ่ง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 แขนเต็มแล้ว วิ่งไป นี่ ตามทางมักจะมี red orb ก็อย่าปล่อยไว้ครับ ตกลงมาข้างล่าง ยิงเลยยิงเลย
Still falling?
นี่เราตกลงมาข้างล่างเหรอเนี่ย แล้วจะตกไปไหนแล้วดาบไฟดาบไฟติดไหมไม่ติดติดแล้ว โอ้ย สับสับสับด้วยความโมโหสับ กันท่าฆ่าเหรอ ไม่ตายใช่ไหม มีอีกไหม อ๋อโอเคถ้าน้ำหนักเยอะเกินไปครับ มันก็จะถ่วงลงมาข้างล่างแล้วถ้ามันเยอะเกินมากๆผมว่ามันน่าจะขาดแน่ๆ สับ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 ไป ตายไหมอะไรหลบน้อง นี่ไงนี่ไงล่ะ เอาสลิงไปกินเอาแส้ไปกินเอาแส้ไปกินเอาแส้ไปกิน โอ้ย นั่นไงจริงๆด้วยคุณผู้ชม โอ้สู้ช้าครับ เหมือนลิฟต์ในภาค 3 เลย
Damn, all the way down.
บ้าเอ้ยพา ฉันตกลงมาอีกแล้วมันหนักเกินไป
Too heavy.
เอ้ย นี่ ไอ้พวกขวางหูขวางตา อะไรเล่า นี่ไงมานี่ มานี่ เอ้ยนางพญามด อะไรเล่า หลบหลบอี นี่ล่ะ นางพญามดใช่ไหม โอ้ย มันทำอะไร มันจูบปากโอ้ย ใช่เวลามาลามกไหม อะไรเราหลบ อะไรเราหลบอุ้ย หมุนหลบ นี่ล่ะ อะไรเรา โดดเหรอ นี่ไงเอาแส้ไปกินเอาแส้ไปกินเอาแส้ไปกิน มานี่ โอ้โหกว่าจะตายครับ โอเคทางเปิดแล้ว ต้องย้อนขึ้นไปข้างบนหรือเปล่าครับ ผมว่าน่าจะใช่ ไม่รอช้าครับรีบไปดีกว่า เก็บเลือดก่อน ปีนขึ้นไป โดดไป ลอยไปครับ
All right. Going down is the only way, huh?
เอาละ ลงไปทางนี้ใช่ไหม คงจะมีทางเดียวแล้วครับ ไปไปไปวิ่งต่อไป อะไรเอ่ย เจอตัวอะไรอีกล่ะทีนี้ อุ๊ย น้ำแข็งโผล่มาจากไหน อุ๊ยตัวอะไรอะ แพะเหรอ บาโฟเมต Exclusive อ่านชื่อไม่ทันครับ โอ้แพะน้ำแข็งครับคุณผู้ชม โอ้อี มานี่สิมานี่สิแพะน้ำแข็งเหรอ สับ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 ดาบไฟสับเลย ตายไหม โอ้มาเยอะเลยมานี่สิ เอาแส้ไปกินตะลิงแส้ไปกินมั่วตัวไปหมดแล้วครับตอนนี้แส้หรือโซ่ก็ไม่รู้ ไอ้แพะน้ำแข็งมาอีกแล้ว มานี่ จัดการไอ้ตัวนี้ก่อนแพะน้ำแข็งไว้ที่หลัง มานี่ ถ้าชุดไปกินโอ้โหฟันผิด มานี่สิ ควงเอาแส้ควงไปกิน ชาร์จก่อนเปลี่ยนกระสุนเปลี่ยนกระสุนเปลี่ยนกระสุนกดเลยกดเลยกดเลย ยิงเผาขนอย่างงี้ครับไม่รอดก็ไม่รู้จะพูดยังไงเอ้ย ไม่ตายก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับแหมลิ้นพันไปหมดครับสู้ถี่เหลือเกินครับ เอ๊ะถึงประตูวาร์ปแล้ว เจ้านี่อีกแล้ว
Where's he gonna take me now?
พาเราไปไหนอีกแล้วเนี่ยทีนี้ เอาไปก่อนครับแล้วค่อยว่ากัน กลับจุดเดิมหรือเปล่า นึกว่าสวนสนุกครับ เอือ ออกมาพร้อมเลือดอีกแล้ว ตัวอะไรเนี่ย อ๋อโอเค เหมือนภาคก่อนๆครับก็เป็นการเหมือนกับว่า จุดพักซื้อของครับกลางทางนั่นเอง จัดเลย มันมีอะไรนอกเหนือจากของเดิมๆไหม ก็ไม่น่าจะมีอะไรครับ ซื้อแขนหน่อยดีกว่าผมว่า อยากเล่นแขนนี่ครับจัดเลย ประกอบอ่ะไม่ใช่ประกอบสิใส่แขนซะ แขนนี้ไว้ นี่ดีกว่าครับเปลี่ยนแขนเลย โอเค ดาบอัพเต็มหมดแล้ว แค่ skill ครับ ก็ต้องอัพให้หมด นี่เป็นท่าหลบ โอเค แค่นี้ก่อนครับ ที่เหลือเก็บไว้ครับ เผื่อมีดันตะวง dante ให้เล่นครับแหม ไป ลองหลบดูสิ หลบยังไง หลบยังไง หรือว่าจะต้องมีศัตรูก่อนครับถึงจะหลบได้ฮะ โอ้ สู้ไม่พักเลย
Well, well. Haven't had enough yet.
ดีเลยสวรรค์ชัดๆเลยแบบนี้ โอ้เจอไอ้พวกนี้อีกแล้วโอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยมานี่สิเออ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  เออเออ มันกันมันมีโล่ เอ้ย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  เอ้ย เอ้ยมันนี่นี่เออ มันหนัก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 ต้องรีบจัดการต้องรีบจัดการ เอ้ยโอ้อีกแล้วครับคุณผู้ชม โอ้ จะผ่านไหมเนี่ยวันนี้ ดาบโล่เหรอฮะฮะ ฮะฮะอืออือ อืออือนี่ไงล่ะเอาดาบไฟไปกิน อือ อือ ชาร์จเลยชาร์จแขนอุ้ยแขนขาด เอ้ย เอ้ย ไอตัวนี้มันเก่งนะเนี่ยมันมีโล่ อะไรเรา ก็ต้องยิง ทางไงก็ต้องยิงอย่ากันสิอย่ากัน อะไรเราไม่ได้โดนลอยน้องมาข้างหลังอย่าทำแบบนี้ มันไม่ใช่นักสู้ อืออือ อือ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไร อือ อือ นี่ไงล่ะโอ้ยไอ้ เยอะว่ะคุณผู้ชมมันเยอะมันเยอะ อะไรหลบโอ้โหหลบไม่พ้น ยิงยิงยิง ยิงอีก เปลี่ยนกระสุนเปลี่ยนกระสุนอะไรหลบโอ้โหไม่พ้นอีกแล้ว ยังกันอยู่อีกเหรอ นี่ไงล่ะ อะไรหลบ สับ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  อะไร โอ้โห เก่งเหรอเก่งเหรอ อะไรหลบ อี นี่ไงลาวดาบไฟไปกินโอ้ย ยิง ช็อตนี้นานหน่อยครับเจอตัวเก่งครับ ไปไป รอบนี้เราต้องผ่านให้ได้ ขวาลาซ้ายดีไปทางซ้ายแล้วกันเจอประตูวาร์ปพอดีครับ เข้าไป ขึ้นรอบที่3ครับ
There are no express elevators. Someone lousy
มีลิฟต์ขนส่งนี่มันช่างดีจริงๆ ผมว่าไม่ดีครับ เจอตัวถ่วงน้ำหนักเมื่อกี้อีกเดี๋ยวผมว่าไม่น่าจะรอด แต่เราต้องสู้ครับ เก็บแขนก่อน โอ้สู้อีกแล้ว สู้ไหวเกิน
Out of my way, wimp.
เอ้ย เอ้ยไม่ปล่อยให้ฉันออกไปเลยนะ สับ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  โอ้ย มันนี่สิ โอ้ย นี่ล่ะเอาหมัดไปต่อยหน้าทีนี่ไง อี อี อีดาบไฟ มานี่ ไอ้น้ำแข็งมานี่ เอาหมัดไปกิน นี่ล่ะนี่ไงล่ะ พุ่งเข้าไปต่อยซะ ดาบไฟ มานี่อุ้ยมันมีโล่ มันมีโล่ นี่ไง นี่ล่ะ นี่ล่ะ มานี่ เสียเวลาชีวิตจริงๆครับเจอไอ้พวกนี้เนี่ย ไปกันต่อ กลับมาจุดเดิมอีกแล้ว เอา ด้วยความรีบครับ มาแล้ว แล้วทางขึ้นอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย โอ้โหอะไรมันจะสูงอะไรขนาดนี้ครับ อ้าวได้ go off เลยครับ อ๋ออยู่ตรงนี้เหรอ โอ้โห ตรงนู้นก็มีให้เก็บครับไม่เอาดีกว่า ไกลแล้วไกลแล้ว ร้อย ไป หวังว่ารอบนี้น่าจะผ่านฉลุยนะครับ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป เข้าไปเลย แหวกเข้าไป โอ้ roller coaster ครับแหม ตัวแดงอีกแล้วครับ
Good. Finally made it.
สุดท้ายเราก็มาอีกแล้ว
Now, about that phone here?
โทรศัพท์อีกแล้วเหรอเนี่ยจะทำงานได้ไหมเนี่ย
Does it still work?
ต้องลองครับ ขนาดบนนี้ยังมีโทรศัพท์เลยครับ ดูตัวครับเลอะเทอะไปหมด อ้าว
So, think you can make it all the way here?
ฉันคิดว่าเธอน่าจะมาที่นี่ได้ใช่ไหม รอนานครับนั่งอ่านหนังสือรอเลยนอนรอเลยครับนอนอ่านหนังสือรอเลยโอ้แล้วมายังไงวะเนี่ย อ้าวไม่ได้อ่านเหรอเอาหนังสือคลุมหน้าเอาหล่นอีก รถมาแล้ว จับดาบและจับหนังสือครับ แม่ ไม่คิดจะเบรกบ้างเลยครับ ร้านค้าเปิดแล้ว เหมือนเดิมครับเราไม่ซื้อครับแค่อยากจะดูฉากมาเท่านั้นเองครับ แล้วเราต้องไปทางไหน บนนี้เหรอ โอ้ไปดีกว่าครับ มีทางให้ไปไหม ไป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  ทางเดินเหมือน part แรกแหละครับที่เราไปเจอ dante ฮะ
Think it's good to be king, huh?
คิดว่าต้องเจอราชาแน่ๆเลย
Not for much longer.
เอ้า มาจนได้ครับถึงแล้ว
Hey, douchebag! Miss me?
เอ้ย ฉันมาแล้ว
Where's Dante?
แล้ว dante อยู่ไหนล่ะ
Body?
ไม่เห็นอยู่เลย
Dried up Dante jerky? Nothing?
ฉันเหนื่อยเลยนะเนี่ย
You've come here to die.
นี่แกกำลังเข้ามาตายรู้ไหม
He talks.
แกพูดได้เหรอ เนี่ย
Urizen, huh?
ยูริเซนเนี่ย นะ
I bet your parents didn't like you much, 'cause your name sucks.
ฉันขอเดิมพันว่าครอบครัวแกไม่ชอบชื่อแกแน่นอน
I am without a name.
ข้าไม่มีชื่อ
I am power.
ข้าคือพลัง
Absolute.
และ แน่นอน
Well, no name.
ดีเลย
I'll be sure to put that on your tombstone.
ไม่มีชื่อฉันจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องชื่อในหลุมศพแก
You will suffer and
แก จะทนทุกข์
die.
และก็ตาย
I'll show you dead weight.
ได้เวลาโชว์แล้ว เอาว่ะคุณผู้ชมแต่รอบเนี้ยเราจะสู้มันได้หรือเปล่าครับเพราะ
You
part แรกเราสู้มันไม่ได้นะ
child.
เอ้ยโอ้โหโอ้โห
You're nothing but a
ยิง ยิงยิงยิง ยิง เอ้ย slow อีกแล้ว slow อีกแล้ว โอ้โห โอ้ย ผมว่าสู้ไม่ได้แน่ๆครับ หลบหลบโอ้ยหลบไม่พ้นอีก สู้ไม่ได้หรอกครับผมว่า ดูสิไอ้ตัวเนี้ยมันไม่เป็นอะไรเลยเหมือน part แรกเลยโอ้ย หลบก่อน หลบก่อน อื้อ อีกแล้วอีกแล้ว
It's working. Shield of yours, done for.
เอ้ย มันได้ผลแต่โล่นี่มันบังตลอดเลย เอ้ย
You shall regret your existence.
โอ้ย ชาติก่อนลองสู้ดูสิมันจะเป็นยังไง โอ้ดาบไฟ มาแล้วดาบไฟมาแล้ว โอ้ย ยิงยิง ไม่เกิดผลครับ cutscene อีกละมั้ง โอ้ยอะไรจะเยอะอะไรขนาดนี้ครับลูกไฟ ยิงยิงแล้วก็ม้วนหลบเข้าไปข้างใน ฟันโอ้โหทำอะไรไม่ได้เลย อะไรเรา เอ้ย โอ้ยเกือบแล้ว โอ้ยผมไม่ชอบเลยตัวสโลเนี่ย ชาร์จมือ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 
Got a little something for you.
นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะยูนิเซนใช่ไหม ชัวร์เลยครับถ้าปล่อยขนาดนี้แล้วไม่เป็นอะไรเนี่ย cutscene อีกแง่ๆครับ
Almost drunk. You ready to get slapped? Rat top.
เกาะแตกแล้ว อุ๊ย ฟันเข้าอ่ะคุณผู้ชม แต่มันไม่เป็นอะไรเลยครับ
It's about time I landed something.
นี่มันไม่ใช่เวลา ของฉันเหรอเนี่ย
Weak mortal.
ตื่นขึ้นมา
Demon power does not course through your veins,
พลังปีศาจของเจ้ามันคือคำสาปที่ ผ่านไหลเวียนในสายเลือด
yet you try.
ตื่นขึ้นมา
How dare you strike
และฉันจะให้แกดู
me?
เจ้าถึงจะโจมตีข้าได้ nero แปลงร่างได้เหรอครับ นี่มันนรกอะไรเนี่ย
You will regret
แก
being born useless and human.
จะเกิดใหม่ และใช้
I will show you
การเป็นมนุษย์ ข้าจะโชว์ให้เจ้าดู
your worst nightmares.
ว่าเจ้าเนี่ย คือสายเลือดแห่งความมืด
I will give you
ข้าจะมอบสิ่งนี้ให้เจ้า ความสิ้นหวัง
despair and
และความตาย
death. Scatter like dust.
เอา เอ้ย เอ้ยเราจะสู้ยังไง สู้ยังไง เอ้ยเอ้ยกดผิดครับเมื่อกี้เอ้ย
You worthless piece of scum.
เอ้ย โอ้ย
Run while you
ยิง มันมีแต่ตัวเนี้ยกันตลอดเลย โอ้โหมันยิงแต่เลเซอร์ว่ะคุณผู้ชม นี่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  เอ้ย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 
Nowhere to go.
โอ้ย ชาร์จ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  นี่ไงจับไฟมันแล้วเอ้ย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  เลือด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 เก็บเลือดก่อน แขนอยู่ไหนเมื่อกี้เห็นแขน โอ้ลูกไฟ อะไรเราไม่โดนหรอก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  อีอีอี อี โหแทบตายครับ มันปล่อยอีกแล้ว วิ่งไปเก็บเลือดวิ่งไปเก็บเลือดวิ่งไปเก็บเลือด โอ้โหแขนขาด อือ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 โอ้ย อือ อะไรเราหลบ หลบอีก โอ้สโลอีกแล้วโอ้ย มันเก่งอ่ะคุณผู้ชมแล้วใครจะสู้มันได้เนี่ย อีอี อี อี อีอีอี โอ้ยสู้ไม่ไหวครับ โอ้โหอาบเลือดเลย โดนจับจนได้ครับ
Merely human,
แก
petulant mortal flesh.
มนุษย์ที่อ่อนแอข้าจะปลุกความเป็นอมตะใหม่ให้เจ้า
Cursed the moment you were brought into this world.
คำ สาป ข้าคิดว่าเจ้าควรจะปกครองโลกได้ เอ้ยใครมา ผู้ใดวะ
Who dares interfere?
นี่แก ร่างไหนกันเนี่ย อุ๊ย
What creature stands against a king?
นี่แก กล้าต่อต้านราชาอย่างข้าเลย นี่มันปีศาจชัดๆ dante ร่างใหม่ครับ เอาละครับ สุดมันเลยสำหรับ part นี้ครับ สู้ยังไง สู้ไม่ไหวครับ ขนาดนั่งมันยังสู้ลำบากครับ ลุกขึ้นมาจะสู้ได้ยังไงครับ โอเคครับ part หน้าเราน่าจะเจอ dante แล้วครับ เดี๋ยวต้องกลับมาชมกันใหม่ใน part หน้าครับสำหรับ part นี้ผมขอลาไปก่อนครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ GG-GAMER นะครับผม โอเคครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน part หน้าครับ See you soon.
Time to figure, time to sin. Your time's done when you begin. Live for suffer, live for revenge. Now your life comes to an end. Taste the blood, taste your fate. Swallow your pride with your hate. The last breath.